สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมา test ตัวเครื่อง OTDR GLK 500C นะครับ ว่ามีฟังก์ชันอื่นๆนอกเหนือจาก OTDR นะครับผม ครับผม ตัวนี้ก็จะมีไฟ LED อยู่ด้านหลังตรงนี้นะครับ เราสามารถเปิดเพื่อให้ความสว่างตอนกลางคืน เวลาเราทำงานตอนกลางคืนได้นะครับ โดยการกดปุ่ม สแกนตรงนี้นะครับ แช่ไว้ 2 วินาทีนะครับ ก็จะมีไฟสว่างนะครับ ตอนกลางคืนเราสามารถทำงานได้สะดวกขึ้นนะครับผม การกดปิดก็กดแช่ไว้ 2 ครั้งนะครับ และ 2 วินาทีนะครับผม แล้วก็จะมีฟังก์ชัน VFL นะครับ การเปิดก็กดปุ่ม ESC แช่ไว้ 2 วินาทีนะครับ ครับก็จะมีไฟแสงสีแดงขึ้นมานะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดจะเปิดแบบกระพริบนะครับ ก็กดแช่ไว้ 2 วินาที นะครับ ตรงนี้ก็จะกระพริบ นะครับ ก็ ถ้าเกิดเราจะปิดนะครับ ก็กดแช่ไว้ 2 วินาทีเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นการปิดนะครับ ต่อไปนะครับ ผมก็จะเทสฟังก์ชัน power meter นะครับ โดยเข้ามาที่เมนูตรงด้านขวามือด้านบนตรงนี้นะครับ โดยการกดปุ่ม ลูกศรเลื่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็กด enter นะครับ เพื่อเข้ามาหน้าจอ เมนู power meter นะครับ เมนู power meter จะใช้คู่กับ พอร์ตเชื่อมต่อตรงนี้นะครับผม ผมก็จะใช้คู่กับตัว Light Source ตัวนี้นะครับผม ผมก็จะส่งที่ย่าน 1,500 นะครับ แล้วก็เสียบสายนะครับ แล้วก็นำมาเสียบที่ช่อง power meter ตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะมาดูค่านะครับ ตัวนี้ ตัวเครื่องนะครับ ส่งมาที่ -5 นะครับ รับได้ที่ -5.00 -4.98 dBm นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม ความคลาดเคลื่อนอยู่ที่ประมาณ 1% นะครับ ครับผมตัวนี้เราก็สามารถ เลือก ย่านความถี่ความยาวคลื่นได้นะครับโดยการกดปุ่มฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับ ย่านก็จะอยู่ข้างบนตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็ <coughs> ความยาวคลื่นก็เหมือนเครื่อง power meter ทั่วไปนะครับผม ก็มีครบทุกย่านนะครับ ครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะเทส สายแลนนะครับผม การ test LAN นะครับก็จะมีอยู่2เมนูนะครับ เมนูฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะครับจะเป็นการ test ระยะสายแลนนะครับส่วนเมนูฝั่งขวามือตรงนี้นะครับจะเป็นการ test การเข้าหัวสายแลนนะครับผม เดี๋ยวผมจะทำการ test การเข้าหัวให้ดูก่อนนะครับผม ก็เข้ามาที่เมนูตรงนี้นะครับแล้วก็กด Enter ครับผมตัวนี้ก็จะมีอยู่2มาตรฐานนะครับ การเปลี่ยนมาตรฐานก็จะอยู่ กดปุ่มขวามือตรงนี้นะครับก็จะมี 568A แล้วก็ 568B นะครับ ส่วนใหญ่เราจะใช้มาตรฐานตัว 568B อยู่แล้วนะครับก็คือขาวส้ม ขาวเขียว น้ำเงิน ขาวน้ำเงินเขียว ขาวน้ำตาลแล้วก็น้ำตาลนะครับตรงนี้ โอเคครับ ผมจะเข้าหัวไว้2แบบนะครับผมมีสายแลนอยู่2เส้นนะครับ เส้นหนึ่งจะเป็นการเข้าหัวที่ถูกต้องนะครับ อีกเส้นหนึ่งจะเป็นการเข้าแบบไขว้นะครับผมก็คือมาตรฐาน 568A กับ 568B นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเส้นนี้ เดี๋ยวผมจะ test แบบเข้าหัวถูกต้องให้ดูก่อนนะครับ การ test การเข้าหัวนะครับ ให้เสียบสายแลนตรงด้านข้างเครื่องตรงนี้นะครับ เสียบเข้าไปเลยนะครับ แบบนี้นะครับแล้วก็ นำตัวรีโมทที่อยู่ท้ายเครื่องนะครับ สามารถดึงออกมาได้นะครับ นำมาเสียบกับปลายอีกข้างหนึ่งนะครับผม แบบนี้นะครับ แล้วเราก็ทำการกด Enter เพื่อทำการเทสได้เลยนะครับ โอเคครับเทสเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ก็จะขึ้นว่าทดสอบสำเร็จนะครับ ตัวนี้ก็คือถ้าเกิดเป็นตัวหนังสือสีดำตรงด้านข้างตรงนี้นะครับก็แสดงว่าการเข้าหัวถูกต้องนะครับผม แล้วผมจะเทสสายที่การเข้าหัว ไม่ถูกต้องให้ดูนะครับ เส้นนี้นะครับ เสียบแล้วนะครับ ก็กดปุ่ม Enter เพื่อ test นะครับ โอเค test เสร็จแล้วนะครับ ทดสอบสำเร็จตรงนี้นะครับ ก็จะขึ้นตัวหนังสือสีแดงตรงนี้นะครับ ก็คือ เข้าหัวผิด 4 เส้นนะครับ เข้าสลับกันนะครับผม แบบนี้นะครับ โอเคครับผม ต่อไปนะครับผมก็จะทำการ test ระยะสายแลนนะครับ โดยเข้ามาที่เมนูตรงซ้ายมือตรงนี้นะครับ ครับผม แล้วก็สามารถกด Enter เพื่อ test ได้เลยนะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับ ตัวนี้ความยาวสายก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 เมตรนะครับผม ตัวนี้ ปลายฝั่งหนึ่งไม่ต้องเสียบกับอะไรนะครับผม ให้ถอดไว้ก่อนนะครับ กด test อีกรอบหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ ก็สายก็จะอยู่ที่ประมาณ 1 เมตร นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะนำสายยาวกว่านี้มา test ให้ดูนะครับ ก็จะเป็นสายตัวนี้นะครับ ผมได้ทำการเข้าหัวไว้แล้วนะครับ ก็ทำการเสียบ สายเข้าด้านข้างตรงนี้ได้เลยนะครับ เสียบเสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการกดปุ่ม Enter นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ความยาวก็จะขึ้นตัวด้านข้างตรงนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 22 เมตรนะครับ ตัวนี้ความคลาดเคลื่อนจะอยู่ที่ประมาณ 5% นะครับผม โอเคครับสำหรับการ test ฟังก์ชัน ต่างๆของตัวเครื่อง OTDR ก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำคลิป ใหม่ๆต่อไปอีกรอบหนึ่งนะครับผมเกี่ยวกับตัวเครื่อง OTDR GLK 500C นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม